พวกเขาทำมันอีกแล้วครับ เมาส์ gaming ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Razer นั่นคือ Viper V ทู Pro รุ่นที่ สอง จากตัว Viper Ultimate Wireless จะเด็ดดวงพวงมาลัยขนาดไหน ไปรับชมพร้อมกันครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นเจ้า Viper V ทู Pro กันไปแล้ว ผมบอกเลยว่าเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์เช่นเคย เราลองเอามือปิดโลโก้ตรงนี้ครับ มันก็รู้ได้เลยทันทีว่าเจ้านี่คือเมาส์ของแบรนด์ Razer แน่นอนครับ จุดเด่นของเจ้าเมาส์ Viper V ทู Pro คงหนีไม่พ้นในเรื่องของน้ำหนักที่หายไปจากรุ่นพี่ถึง สิบหก กรัม ส่วนเหตุผลที่น้ำหนักลดลง มาจาก cover ตัวคลิกซ้ายขวาถูกทำให้เบาลง ปุ่มข้างเมาส์ขวาถูกถอดออก ตัดหลอดไฟ อาร์ จี บี บริเวณโลโก้ของเมาส์ นำ grip ข้างเมาส์ออก ในส่วนของ grip ยังมีมาให้ในกล่องนะครับ แบตเตอรี่เบากว่าเดิม แต่ประสิทธิภาพเนี่ยสูงขึ้น จากเดิมชาร์จอยู่ได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมง ตอนนี้เป็น แปดสิบ ชั่วโมง และโครงสร้างอื่นๆอีกที่ถูกปรับเบสเซ็ตหายไปร่วมๆ สี่ กรัมครับ ซึ่งในภาพที่เห็นจะมีบางจุดที่มีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น แต่น้ำหนักไม่ได้ลดลง อาทิ Optical Mouse Switch Gen ทรี เจ้าสวิตช์ตัวนี้ถูกอัปเกรดให้รองรับการใช้งานถึง เก้าสิบ ล้านครั้ง ซึ่งมากกว่าสวิตช์ทั่วไปถึง สี่สิบ ล้านครั้ง สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ยิน Optical Mouse Switch จากทาง Razer เลยสักครั้งเดียว อธิบายแบบกระชับกระชับได้ว่า การส่งข้อมูลจากการคลิกเป็นการใช้แสงอินฟราเรดแทนการใช้หน้าสัมผัส เป็นผลให้สวิตช์ไม่มีการเบิ้ล เวลาในการตอบสนองของการคลิกอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง millisec ซึ่งเร็วกว่าเมาส์ทั่วไปถึง สาม เท่า เซนเซอร์ Razer Focus Pro สามสิบ เค Optical มีระบบตรวจจับความเข้ากันได้ของพื้นผิว ปรับความสูงในการทำให้เมาส์ Active ได้ Motion Sync ที่ทำให้ความแม่นยำของเซนเซอร์ตัวนี้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเมาส์ตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับกระจกได้อีกด้วย เทคโนโลยี Hyper Speed เป็นเทคโนโลยีไร้สายที่เร็วกว่าไร้สายทั่วไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังรองรับ device จากทาง Razer ตัวอื่นอีกด้วย Onboard Memory ตัวเมาส์จะมีหน่วยความจำมาให้ ซึ่งใช้งานร่วมกันกับ Razer Synapse ก็เจ้า driver นั่นแหละ และใน driver นั้นเราสามารถจะปรับ ดี พี ไอ Polling Rate และกำหนดค่าความสูงที่ทำให้เมาส์ Active เรียกได้ว่าครบจบใน driver เดียวเลยครับ พูดถึงทฤษฎีกันไปเยอะมากๆแล้ว ถึงเวลาพูดถึงสิ่งที่ตามองเห็นและได้ยินกันบ้างดีกว่าครับ body ของ Viper V ทู Pro ตัวนี้กว้าง ห้าสิบแปด ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด และสูง สามสิบแปด มิลลิเมตร ทางด้านข้างของเมาส์จะมีแค่ปุ่มทางด้านซ้ายเท่านั้น ก็คือบริเวณที่ผมชี้อยู่นี่แหละ ตรงนี้ครับ เรารู้จักกันในนามเมาส์สี่ และเมาส์ห้า มีการปรับตำแหน่งเล็กน้อยเพื่อให้ง่ายต่อการกด บริเวณโลโก้ตรงนี้จะเป็นแบบพิมพ์ลายมันวาวลงไป หรือว่า glossy นั่นเอง ทางด้านหน้าของตัวเมาส์ครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นรูสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ Type C ด้านล่างจะมีปุ่ม ดี พี ไอ ซึ่งสามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับ ปีกเมาส์เป็นแบบ พี ที เอฟ อี ครับ มีด้วยกันอยู่ สาม ตำแหน่ง คือบนซ้ายและขวา แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ แบบยาวอีกหนึ่งอัน อีก สอง อุปกรณ์ที่มาในกล่องครับ อันแรกซ้ายมือของคุณผู้ชมครับ เป็นสายชาร์จของเจ้า Razer Viper V ทู Pro เป็น Type A to Type C ครับ ตรงนี้สายเนี่ยเป็นแบบ Speed Flex จากทาง Razer ความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร ก็สามารถที่จะใช้งานในขณะที่ชาร์จได้เลยในตอนที่แบตเราหมด ตัวนี้เป็น Wireless ครับ เราสามารถที่จะนำสายตัวนี้เนี่ย Type C เนี่ยครับ เสียบเข้าไป แล้ว Type A ตัวนี้เนี่ย เสียบเข้ากับตัวของ พี ซี ทำให้เมาส์ Razer ตัวนี้ใช้งานได้เลยครับ ทีนี้เพื่อนๆหลายคนคงอยากจะได้ยินเสียงคลิกเมาส์จัดไปครับ และก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับ ตัวผมได้ทำการลองใช้เมาส์ Razer Viper V ทู Pro มา หนึ่ง สัปดาห์ อันแรกเลยคือเนื้อสัมผัสครับ ตอนแรกมีความกังวลว่าเมาส์มันเบา แล้วมันจะปลิวหลุดมือเราไหม เพราะเขาเล่นถอดกริปยางหนืดๆออกไปด้วย พอได้ลองใช้ปรากฏว่าไม่มีอาการนั้นเลยครับ เนื้อสัมผัสของเมาส์เป็นแบบหยาบสาก ไม่ใช่ว่าใช้แล้วมันยี่นะครับ มันดี very good เลย ตอนใช้งานเหงื่อไม่ค่อยออกมือด้วยครับ เมื่อเทียบกับเมาส์ปัจจุบันที่ผมใช้อยู่เป็นแบบผิวด้าน เหงื่อไหลออกตลอดเลย ถัดไปก็น้ำหนักเนี่ยนะครับ ห้าสิบแปด กรัม เป็นน้ำหนักที่เบาที่สุดแล้วในเมาส์ Razer ผมเคยได้ยินนิยามที่ว่าเมาส์ยิ่งเบา มันเหมือนกับว่ามือเราคือเมาส์ไปเลย ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดแปลกไปจากนิยามนั้นเลยครับ เบาจนขนาดที่ว่ามันอิสระ และด้วยความที่ว่าเจ้านี่เป็นเมาส์ wireless ด้วย ยิ่งอิสระมากขึ้นไปอีก ส่วนตัวคือ happy เลยครับ ไหนจะเรื่องของสวิตช์และเซนเซอร์ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง การันตีว่าไม่เบิ้ล และ delay น้อยกว่าสวิตช์ตัวอื่นถึง สาม เท่า เซนเซอร์มีการปรับระดับการใช้งานได้ว่าระยะไหนควรจะ Active หรือไม่ควร Active มันคือที่สุดของความอิสระแล้วจริงๆครับสำหรับเจ้าเมาส์ Razer Viper V ทู Pro ตัวนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้า Razer Viper V ทู Pro ครับ เมาส์ gaming น้องใหม่จากทาง Razer แต่ผมบอกได้เลยนะว่าข้างในเนี่ยไม่ใช่น้องใหม่แน่ๆเรียกได้ว่าเป็น top tier ของ Razer ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ทีนี้อยากจะถามเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้ครับ ถ้าเกิดได้ลองใช้เมาส์เจ้า Razer Viper V ทู Pro ตัวนี้ อยากลองใช้กับเกมอะไร เพราะอะไร อย่าลืมพิมพ์มาบอกให้ผมรู้ด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณ Razer Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ